สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเนื้อจะพาเด็กๆไปทำแบบเสริมทักษะสองเล่มนี้ค่ะ นั่นก็คือทักษะคณิตศาสตร์กับเก่งคิดสร้างสรรค์ที่เป็นศิลปะนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่มนี้กันก่อนเลยนะ เล่มนี้เปิดไปหน้าที่เท่าไหร่นะ เราเขียนตัวเลขถึงตัวเลขไหนแล้วนะ ไหนมาลองทบทวนพร้อมๆกันสิคะ อันนี้คือเลข หนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ดอ่ะโห วันนี้เรามาเขียนเลขเจ็ดค่ะเด็กๆ ไหน เรามาลองนับ ดอกไม้กับมะม่วงกัน ว่าได้เจ็ด อยากเจ็ดชิ้นหรือเปล่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดกี่ดอกคะ เจ็ดดอก ต่อไปมะม่วงมีกี่ผลนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดกี่ผลคะ เจ็ดผลใช่ไหม เด็กๆลองดูสิคะว่าเลขเจ็ดตัวอาราบิกเนี่ยเขียนง่ายไหม เขียนง่ายเนาะ เพราะว่ามี step การเขียนทั้งหมด สอง step ด้วยกัน เริ่มแรกเลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือขีดเส้นข้างบนจากซ้ายไปขวาปุ๊บ แล้วก็เฉียงลงมา เป็นไงคะเด็กๆ ง่ายไหม อ่า เรามาลองเขียนกัน จากซ้ายไปขวา แล้วก็ลากลงมาอย่างเฉียงๆ ขีดเส้นตรงซ้ายไปขวา ลากลงมาแบบเฉียงๆ เราก็จะได้เลขเจ็ดแล้วค่ะ ต่อไป เรามาลองฝึกเขียนแบบไม่มีเส้นลอยปะกัน เด็กๆอย่าลืมเขียนนะ ตรงนี้คุณครูเนี่ยจะดูเป็นพิเศษเลย ว่าเด็กๆเนี่ยตั้งใจเขียนหรือเด็กๆเนี่ยเขียนได้ไหมนะคะ เริ่มต้นจากอะไรนะ ขีดเส้นข้างบนใช่ไหม จากซ้ายไปขวา แล้วก็ลากเฉียงลงมา โอ้โห อันเนี้ยง่ายมากๆเลย ขอแค่เด็กๆตั้งใจทำยังไงก็เขียนสวยเลขเจ็ด ต่อไป เลขเจ็ดไทยค่ะเด็กๆ หน้าตาแบบนี้ มันเหมือนอะไรนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เหมือนตัวอะไร เหมือนเลขสามไหม เด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า เหมือนตัวเลขสามเลย เดี๋ยวคุณครูจะหาเปรียบเทียบให้ดู อ่าเหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนเลขสามแต่เขามีหางออกมาอ่ะวิธีการเขียนก็ต้องเริ่มจากหัวเหมือนเดิมค่ะวงกลม โค้งเลยตามรอยปะเหมือนเลขสาม ทีนี้เขาจะมีหางค่ะเราก็โค้งหางเขาออกมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลขเจ็ดไทยนะคะ เด็กๆจำหน้าตาของเขาไว้นะ ตึ๊บ ปึ๊บ เลขเจ็ดไทย ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊ดม นี่ เรามาลองเขียนแบบไม่มีเส้นปะกัน ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะยากมันไม่ยากเลยเราก็เริ่มต้นจากหัวดูบรรทัดด้วยนะ ลากขึ้นโค้งจึ๊บอยาก อยากลากขึ้น เติมหางให้เขาอือ อุ้ยหางยังยาวไม่พอ อ่ะโอเคเอาใหม่เอาใหม่ลองตัวใหม่ วงกลม โค้งตึ๊ก ตึ๊ก นี่ คล้ายยังคล้ายยังพอได้ยัง พอได้เนาะเราก็โค้ง ตึ๊บ ตึ๊บ ปึ๊บนี่เลขเจ็ดของคุณครูเนิร์ดเองค่ะ นี่คุณครูก็พยายามจะเขียนให้สวยๆเห็นไหมคะเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูเนิร์ดดูด้วยนะต่อไปเรามาดู แบบเสริมทักษะเล่มนี้กันนั่นก็คือเก่งคิดสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆแล้วเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่เป็น รูปผู้หญิงกำลังรับประทานอาหารนั่นเองค่ะนั่นก็คือหน้านี้ หน้านี้เราจะมาเขียนเส้นตามรอยปะเหมือนเดิมเด็กๆดูจากข้างบนนะว่าเส้นรอยปะอันไหนหายไป อ่านั่นก็คือ ผมเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะเราก็ลากเลย ปึ๊บปึ๊มวายคุณครูลากไม่ตรงอ่ะ ตึดึม อ่ะต่อไปต่อไป เจออีกไหมอ๋อผมผู้หญิงอีกข้างนึงเนาะ ปึ๊บ ต่อไปต่อไปเด็กเห็นไหมคะ อ่ามี ตรงนาฬิกา นาฬิกาไว้บอกเวลา โอ้มือคุณเนิร์ดไม่แข็งเลย ต่อไปต่อไปข้างบนมีอีกไหม อ่ามีตรงต้นไม้ค่ะแล้วก็ วาดเลยมีต้นกระถางด้วยนะ ต่อไปหมดยังอ่าไล่ลงมาเรื่อยๆโอ้คุณคุณเนิร์ดเจอแล้วค่ะนั่นก็คือคอเสื้อเด็กผู้หญิงนั่นเอง เป็นรอยปะอยู่เรามาเติมเส้นรอยปะให้มันเป็นเส้นที่สมบูรณ์ ต่อไปมีอะไรอีกนะ โอ้ มีตรงนี้ค่ะเด็กๆ มี กะละมังหรือถ้วยชามใบใหญ่ๆนะคะ ใส่ผักนั่นเอง ดุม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  โอ้ ต่อไปหมดยัง อ๋อมีถ้วยน้ำจิ้มด้วยค่ะตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับ ชามผัก ต่อไปอะไรอีก โอ้ส้อม ไม่มีส้อมเรานี่ รับประทานไม่ได้เลยนะคะเนี่ย โอเค ทีนี้อีกโจทย์นึงค่ะ ก่อนที่เราจะไประบายสีเขาบอกว่าให้เราเนี่ยวาดภาพอาหารที่มีประโยชน์ลงไปในจานนี้เด็กๆเห็นจานเปล่าๆนี้ไหมคะ เอ๊ะคุณครูจะวาดอะไรดีนะ โอ้ยคุณครูจะวาดก้อนข้าวก้อนโตๆเลย อ่าก้อนข้าว ตูดุม ก้อนข้าวก็จะมีเม็ดข้าวตูดุม กินข้าวกับอะไรดีนะ อาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์ ตรงนี้มีไข่ดาวและมีไก่มีผักแล้วเนาะ โอ้ ครูแล้วค่ะคุณครู อยากกิน ผัดผักกาดขาวใส่กุ้งอ่ะน้องครูจะ ว่านี่ผักกาดขาวตูดุม นี่แล้วก็มีกุ้งด้วย อืม มีกุ้งอีกมีกุ้งอีก คุณครูเนอะชอบทานกุ้ง โอ้โหแล้วฝั่งนี้เอาอะไรอีกดีนะ นึกไม่ออก อ๋อ นึกออกแล้วนึกออกแล้วมีปลาด้วยมีปลา ปลาทูทอด ตึ้ง นี่ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆแล้วเด็กๆก็อย่าลืมระบายสีนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูเนอะดูด้วยนะว่าเด็กๆน่ะวาดอาหารอะไรลงไป บ๊ายบายค่ะ